สวัสดีครับผมบอล ถ้าใครตามใน ไอ จี ผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมออกรถใหม่มาหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้เนี่ยโจทย์ของผมก็คือเป็นรถที่ใช้ตรวจงานคันเล็กคล่องแคล่วในเมืองนะครับ สามารถถอยเข้าถอยออกได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นถนนเลยนะครับ จะมีลุยน้ำท่วมหน่อยๆก็ยังได้นะครับ รถคันนี้เป็นรถที่แบบเติมเต็มความฝันของผมเลยนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ รถคันนี้ก็คือ Suzuki Jimny Sierra สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับ Suzuki Jimny Sierra สองพันยี่สิบสาม นะครับ Jimny เนี่ยก็บางคนก็จะอ่านผิดว่าจิมมี่หรือว่าจินนี่นะครับ แต่จริงๆเนี่ยชื่อเขาว่าจิมนี่นะครับนอหนู แต่ว่าถ้าใครจะอ่านว่าจิมมี่หรือจินนี่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็เข้าใจตรงกันว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ Suzuki Jimny เนี่ยก็เปิดตัวครั้งแรกในโลกนะครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็น generation ที่หนึ่ง ส่วน generation ที่สองเนี่ยเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ generation ที่สามเนี่ยเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านอีก ยี่สิบ ปีก็จะเปิดตัว generation นี้นะครับในปี สองพันสิบแปด รถคันนี้เป็นรถ generation ที่สี่นะครับ ก็คันนี้เนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยทางศูนย์ซูซูกิเอาเข้ามาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คันนะครับ แล้วก็จนมาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยศูนย์ซูซูกิเอาเข้ามาอีก ห้าสิบ คัน เป็นทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับ แล้วก็จะมีรถเกนะครับอีกประมาณสัก สามถึงห้าร้อย คันเนี่ยผมว่ารวมๆทั้งประเทศจนถึงตอนนี้ ซูซูกิจิมนี่เซียร่านะครับก็จะมีไม่ถึงพันคันด้วยซ้ำก็จะเห็นได้น้อยมากตามท้องถนนนะครับ เรียกได้ว่าพอขับไปที่ไหนเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ รถคันนี้เป็นสีขาวนะครับ เป็นสี monotone จริงๆแล้วเนี่ยตัวรถจะเป็นสีขาวหลังคาจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมไป wrap สีดำมาเพื่อให้มันเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับ สี two-tone ก็มีนะครับที่มาจากศูนย์ก็คือจะเป็นสีเหลืองอมเขียว เป็นสีฟ้าอมน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะเป็นสีครีมเบจนะครับ ก็จะเป็นสีประมาณนี้จะได้หลังคาดำมาจากศูนย์เลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบนอกจากจะเป็นรถทรงกล่องทรง jeep ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ยเขาได้รวมเอาจุดเด่นระหว่าง Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สามเนี่ยรวมกันมาที่ Gen ที่สี่นะครับ จุดแรกเลยก็คือจะเป็นไฟหน้ากลมตรงนี้นะครับ ไฟหน้ากลมเนี่ยผมว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นจากรถในปัจจุบันทั่วไปนะครับ ว่าเป็นไฟหน้ากลมๆแบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้เขาได้เอาจุดเด่นของ Gen ที่หนึ่งมา ก็คือไฟหน้ากลม แล้วก็มีไฟเลี้ยวแยกกันแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นวงกลมเหมือนกัน ส่วน generation ที่สองกับสามเนี่ยก็คือจะเป็นกระจังหน้าเดิมของศูนย์นะครับ จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นแนวตั้งๆอย่างเงี้ย อันนี้คือจะเป็นกระจังหน้าของอ่า generation ที่สองหรือสามนะครับที่เขาเอามารวมกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นสไตล์ประมาณนี้ อันนี้คือกระจังหน้าศูนย์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นร่องแนวนอนที่เขาฝังไว้อยู่ตรงนี้สองอันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ generation ที่สองที่เขาเอามาใส่ไว้ใน gen นี้นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่เขาเอาไฟท้ายเนี่ยมารวมกับกันชนหลังนะครับ อันนี้ก็คือเขาเอาของ generation ที่สองมาใส่ไว้นะครับ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือการรวมเอาจุดเด่นต่างๆของทั้งสาม gen เนี่ยมาไว้ใน gen ที่สี่ตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ซีซี แรงม้าของเขาเนี่ยมี หนึ่งร้อยสอง แรงม้านะครับ ผมว่าก็พอเหมาะพอดีนะครับกับการขับขี่ในเมืองนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าแตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับ ก็คือมีระบบฉีดล้างไฟหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ สมมุติเราขับคันนี้ไปลุยๆเนี่ยเราก็สามารถฉีดล้างไฟหน้าเพื่อเพิ่มแสงสว่างตรงนี้ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อ่าผมพามาดูล้อนะครับ ล้อคันนี้เนี่ยขอบ สิบห้า นะครับ ขนาดยางที่เขาให้มาก็คือเป็นดันลอป หนึ่งเก้าห้า แปดสิบ นะครับ ก็คือไซส์นี้เป็นไซส์ สิบห้า ผมว่ามันก็ใหญ่กำลังดีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่ามันจะแตกต่างกับรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ ก็คือถังน้ำมันเนี่ยเขาจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้เนี่ยจุได้ประมาณ สี่สิบ ลิตรด้วยกันนะครับ ผมพามาดูที่เก็บของด้านหลังนะครับ ที่เก็บของด้านหลังของเจ้าจิมนี่เนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ที่แบบเปิดขึ้นหรืออะไรนี้ครับ ประตูแบบนี้เนี่ยจะเป็นเปิดสวิงแบบนี้นะครับ ผมลองเปิดดู อ่าเขาก็จะมีโช้คนะครับ แล้วก็เปิดสวิงอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจริงๆเขามีที่นั่งอยู่นะครับ เป็นสองที่นั่งแต่ผมว่าค่อนข้างแคบนะครับ แล้วเวลาผมใช้งานจริงก็แค่คนสองคนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะหลังผมเลยพับเรียบไปเลยนะครับ มันจะแฟลตไปเลย แล้วก็เอาตัวนี้มาวางนะครับ เป็นวางของแทน จะมีพื้นที่ประมาณความยาวเนี่ยประมาณเมตรสามสิบ ลึกประมาณ เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็สูงเนี่ยประมาณ แปดสิบห้า เซนนะครับ ผมว่าไซส์นี้ก็สามารถบรรทุกของวางของได้กำลังดีเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับยังมีแบบบานเก็บของเล็กๆตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บผ้าเก็บของตรงนี้เล็กๆตรงนี้ได้นะครับ ฝาท้ายแล้วก็ปิดลงมา เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในรถกันต่อนะครับ รถยนต์ Suzuki Jimny Sierra สองพันยี่สิบสาม เป็นรถในปี สองพันยี่สิบสาม ที่แบบ manual สุดๆเลยนะครับ ได้ feel ย้อนยุคไปยัง สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเลย ดูกุญแจนะครับ กุญแจยังเป็นกุญแจแบบไขแบบนี้สตาร์ทอยู่เลยครับ แล้วก็ผมว่าข้อดีของเขานะครับ ก็เราก็ได้ feel ได้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คนที่ชอบก็จะชอบแบบสไตล์นี้ไปเลยนะครับ ผมพามาดูประตูนะครับ ประตูเขาเนี่ยสามารถเปิดได้สาม step ด้วยกันนะครับ ก็คือ step แรกเนี่ยการเปิดก็คือประมาณนี้อ่าเล็กๆนะครับ step ที่สองก็จะประมาณนี้นะครับ อีก step สุดท้ายก็คือเปิดได้กว้างสุดเลยนะครับ ผมว่าทำให้การเข้าออกเนี่ยมันเข้าออกได้ง่ายนะครับ ผมลองเข้าออกดูนะครับ อ่ามันก็ง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็เบาะคันนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับที่เขาให้มา แต่ว่ามันไม่มีแบบที่เป็น auto หรือแบบจำว่าแบบหนึ่ง สองแบบนี้ไม่มีนะครับ ก็จะปรับอ่าความเอียงก็คือปรับด้วยก้านคันโยกปกติเลย แล้วก็อ่าปรับหน้าหลังก็คือโยกข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็คือผมว่ามันเป็นที่แบบ manual สุดๆเลย เดี๋ยวตามผมพามาชมด้านในกันนะครับ ผมพาเข้ามาชมด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะทำจากอ่าพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงเนาะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจับใช้งานได้แบบปกติเลยทั่วไป manual เลย ก็คือเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าแบบเหมือนย้อนยุคเลยก็คือตรงนี้นะครับเบรกมือ เบรกมือเป็นก้านโยกแบบนี้ผมว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มหายากแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยมีเกียร์ที่เป็นแบบ four wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่าจะเป็นแบบอ่า สอง เอส นะครับ สอง เอส เนี่ยก็จะเป็นแบบอ่าขับขี่สองล้อทั่วไปนะครับ ใช้ในทางถนนทั่วไป แล้วก็ที่เป็นแบบ สี่ เอส นะครับ สี่ เอส ก็จะเป็นเขาเรียกว่า four high ก็คือใช้งานแบบอ่าถนนลื่นนะครับ หรือว่าทางลาดชันนิดหน่อย หรือจะเป็นแบบอ่ามีฝนตกนะครับ ก็คือใช้แบบ สี่ เอส ได้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ สี่ แอล สี่ แอล ก็คือ สี่ โลนะครับ ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อที่แบบขึ้นลาดเนินชันๆ หรือว่าหลุมขรุขระลงไปนะครับ ใช้เป็นตัว สี่ แอล ได้เลยนะครับ เนื่องจากคันนี้นะครับที่วางแก้วเนี่ยจะค่อนข้างน้อย ผมก็เลยติดตัวนี้มาเพิ่มนะครับ ก็คือติดกับรูประมาณนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว แล้วก็ที่วางโทรศัพท์ไปในตัวนะครับ ผมว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างตอบโจทย์แบบ two in one เลยนะครับ คันนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบทรงกลมนะครับ แล้วก็เป็น multifunction ด้วยนะครับ จะเป็นแบบปรับลดเสียงควบคุมตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ตรงนี้ได้ด้วย แอร์คันนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้ก็คือปรับตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การเปิดหน้าต่างซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะมาเปิดตรงนี้แทนนะครับ ฝั่งขวาก็คือเปิดตรงนี้ ฝั่งขวาจะได้แบบออโต้มานะครับ ทั้งแบบเปิดแล้วก็ปิดเป็นออโต้ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็ต้องเปิดปิดเองนะครับ ไม่มีแบบออโต้ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมีถ่ายโชว์รูมแถวๆเพลินจิตนะครับ เดี๋ยวตามผมนั่งรถคันนี้ไปด้วยกันนะครับ เนื่องจากรถมันเป็นทรงกล่องนะครับ เวลาแบบขับรถมันก็จะมีต้านลมบ้างนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้แบบเร่งแล้วแบบไปขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องความโค้งเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกพอมันเป็นทรงกล่องเนี่ย เวลาลงหลุมลงเนินบางทีมันจะมีความโคลงเคลงหน่อย เพราะว่ารถมันยกสูงด้วย แต่ก็มีข้อดีนะครับสำหรับรถยกสูงเนี่ย เวลาเรามองมองทางเนี่ยมันก็จะชัดเจนนะครับ แล้วก็คันนี้ยกสูงขึ้นมา ก็จะช่วยในเรื่องแบบการลุยหรือว่าการแบบ ในเรื่องลุยน้ำลุยฝนแบบนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็รถมันคันเล็กนะครับ การใช้งานในเมืองเนี่ยก็สามารถถอยหรือว่าจอดหาที่จอดได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เนี่ยเวลาเราที่แคบๆนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านซ้ายขวาเนี่ยของเราก็จะเหลือเยอะกว่าเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ ไม่ค่อยมีกังวลนะครับ ในเรื่องแบบจะมีรถข้างๆมาเฉี่ยวหรืออะไรนี้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างไซส์เล็กนะครับ ผมพามาอยู่ที่โชว์รูม Architectura แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาไปชมว่าด้านในเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ส่วน อี พี นี้ใครชื่นชอบรถจิมนี่เหมือนกับผมนะครับ แล้วก็อยากให้ผมพาไปตรวจงานที่ไหน หรือพาไปชมไซต์งาน หรือพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ผมฝากพิมพ์ใต้คอมเมนต์ ใครชอบคลิปแนวนี้ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้ว อี พี หน้าติดตามมาชมนะครับว่าทาง Architectura เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามผมไปชมใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ